วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนผดุงนารีครบรอบ เก้าสิบเจ็ด ปี โรงเรียนผดุงนารี พร้อมด้วยสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนผดุงนารี สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนผดุงนารี และครอบครัวกลุ่มสายใยผดุงนารี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ทำบุญขึ้นอาคาร แปด มอบทุนการศึกษา และร่วมทอดผ้าป่าการศึกษา วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญศิษย์เก่าและผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ เก้าสิบเจ็ด ปีผดุงนารีคืนถิ่น เพื่อรำลึกถึงความทรงจำภายในรั้วกรมท่าฟ้าจากอดีตถึงปัจจุบัน และร่วมสนุกสนานกับวงดนตรีย้อนยุค ณ ลานอเนกประสงค์โรงเรียนผดุงนาร
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงผดุงนารีคนดี
ี ในโอกาสนี้ โรงเรียนผดุงนารีได้รับความอนุเคราะห์และอนุญาตจากพระวชิรญาณวิสิทธิ์ พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม ให้สร้างวัตถุมงคล รุ่นเจริญลาภ เก้าสิบเจ็ด ปีผดุงนารี จึงขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมเช่าบูชาวัตถุมงคล รุ่นเจริญลาภ เก้าสิบเจ็ด ปีผดุงนารี สั่งจองได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และในโอกาสนี้ โรงเรียนผดุงนารี ได้จัดทำเสื้อที่ระลึก เก้าสิบเจ็ด ปีผดุงนารี และจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ เก้าสิบเจ็ด ปีผดุงนารีคืนถิ่น ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านสามารถสั่งจองเสื้อและสำรองที่นั่งได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป รายได้เพื่อปรับปรุงหอประชุมอาคารโรงอาหาร ซื้อรถหกล้อ เพื่อใช้ในกิจกรรมของทางโรงเรียน และเพื่อเป็นทุนการศึกษาสำหรับนักเรียน รายละเอียดท่านสามารถติดตามและติดต่อสอบถามได้ทางเพจ Facebook โรงเรียนผดุงนารี อย่าลืม อย่าพลาด โอกาสดีๆที่ทุกท่านจะได้ร่วมทำบุญเพื่อการศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียน ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้พบปะสังสรรค์กัน ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้าสิบเจ็ด ปีผดุงนารีคืนถิ่น